ไปเลยบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ต่างชาตินะคะ ก็แห่เที่ยวงานหาดใหญ่ Food Festival สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เทศกาลฉื่อฉางเส้นทางวัฒนธรรมนครหาดใหญ่ครั้งที่สามผลักดันถนนเส้นฉื่อฉางค่ะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ เทศกาลฉื่อฉางเส้นทางวัฒนธรรมนครหาดใหญ่ครั้งที่สามนะคะที่จัดขึ้นที่บริเวณถนนศุภสารรังสรรค์หน้าวัดฉื่อช้างใจกลางเมืองหาดใหญ่คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติที่เดินทางมาชอบชิมอาหารและก็สินค้ามากมายว่าร้อยร้านค้านะคะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ รวมกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดสงขลา มูลนิธิชุมชนสงขลา แล้วก็วิทยาลัยรัตภูมิ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจัดขึ้น เพื่อที่จะผลักดันถนนเส้นฉื่อช้างค่ะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็เป็นถนนแห่งอาหารเมืองหาดใหญ่ด้วยค่ะ
ภายในงานหาดใหญ่ Food Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลฉื่อฉางเส้นทางวัฒนธรรมนครหาดใหญ่ครั้งที่สาม จัดในรูปแบบของอาหารการกินนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าอาหารในจังหวัดสงขลาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครในประเทศ แล้วก็ยังมีซุ้มดูดวง แล้วก็เครื่องรางของมงคล การประกวดวงดนตรี แล้วก็รับชมการย้อมแสงวัดฉื่อช้างครั้งแรกของหาดใหญ่อีกด้วยทางนี้ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของหาดใหญ่เพิ่มมูลค่าในระบบเศรษฐกิจทางโรงแรมร้านอาหารขนส่งรวมถึงประชาชนแล้วก็ชุมชนในพื้นที่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ
ทางด้านของผู้ประกอบการนะคะ ต่างก็รู้สึกดีใจในผลตอบรับค่ะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาจับจ่ายอย่างคึกคักค่ะ ขณะที่นักท่องเที่ยวก็ต่างให้ความสนใจและก็บอกว่ารู้สึกประทับใจกับบรรยากาศภายในงานที่มีทั้งแสงสีเสียงที่สำคัญคืออาหารร้อยหลายร้านเลยค่ะ
สยามของเราก็จะมีทั้งอาหารไทยค่ะ มีอาหารเป็นกับข้าวเป็นกับข้าวไทยเลยค่ะ มีบริการ Delivery แล้วมียอดขายเพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ แนะนำร้านไปในตัวด้วยค่ะ วันนี้มีผัดไทยมานำเสนอค่ะ เป็น signature ของที่ร้าน เพราะว่าลูกค้าต่างชาติจะสั่งเยอะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวงานกันนะคะ จะได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็จะผู้ประกอบการจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างรายได้ให้ทุกคนด้วยค่ะ
อ๋อมาจากกรุงเทพค่ะมาท่องเที่ยวอะค่ะมา อาหารของกินอร่อยมากค่ะ
ที่จริงคือไม่รู้ว่าเป็นจะวันนี้จะมีงานแต่ว่า
ใช่
<laughs> อ่าพอดีว่าผ่านเข้ามาแถวนี้ทำไมดูครึกครื้นก็เลยแวะเข้ามาพอดีค่ะ
อ่าอยากให้ทุกคนออกมาอ่ามาเที่ยวที่หาดใหญ่ได้นะคะอาหารอร่อยมากค่ะค่ะ
ก็ออกมาได้ค่ะก็ อ่าธรรมชาติก็สวยแล้วก็ผู้คนก็น่ารักค่ะ <laughs> ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ